สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า มาเด้อจ้า กินข้าว ลาบไก่กับต้มไก่ ผักแกล้มกะผักกะหล่ำกับบักถั่ว มื้อใดก็กินข้าวค่ำพี่น้อง ไปเฮ็ดงานกับพ่อใหญ่มื้อนี้ ไปรับจ็อบ ลาบไก่ฝีมือลูกกับต้มไก่ เพิ่นเฮ็ดถ่า มาค่ำ <laughs> มาพี่น้องมา ลูกก็เมือเบิดล่ะ <laughs> เมือนอนบ้าน แซ่บแซ่บ <laughs> ต้มไก่ฮ้อนๆ ลวกคอดีคักพี่น้อง <coughs> มา คุณนายมันเลิศมาก <laughs> แซ่บพี่น้อง กินข้าวดึกทุกวัน มันสิผอมจั่งใดเนาะพี่น้อง แนวกินก็แซ่บแซ่บ กับข้าวก็อร่อย <laughs> ลาบไก่ฝีมือลูกสาวใหญ่กับลูกเขย เพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดงานพี่น้อง ให้เพิ่นเฮ็ดถ่า ลูกสาวกลางก็ไปเฮ็ดคือเก่า ลูกสาวหล้าก็ไปโรงเรียน <laughs> ให้เพิ่นมาอยู่บ้าน เซาให้ไปกรุงเทพฯ อยู่ไสก็บ่คือบ้านเฮาดอกเนาะพี่น้องเนาะ เซาให้เพิ่นไปกรุงเทพฯ หากินนำบ้านเฮาแหละ พอได้กินอยู่ดอก เฮ็ดกับข้าวแซ่บ เฮ็ดแทนแม่ได้เลย เฮ็ดขายก็ได้ แซ่บอยู่ หดสวนให้พร้อมมื้อนี้ หดสวนให้แม่ อันที่เบิดเบิ่งนี่โทรทัศน์เด้อพี่น้อง <laughs> เบิดเบิ่งโทรทัศน์ เบิ่งข่าวพร้อม หมาก็เห่าเห่า เห่าซุมื้อซุเว็นยามกินข้าว โอ้ย จะแม่นแซ่บ <coughs> บ่จ่อย ข้าวก็จะแม่นแซ่บ มันสิจ่อยจั่งใดเนาะ อีกก่อนพี่น้อง แซ่บหลาย กินบ่จักเซา ไปละพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า